สวัสดีค่ะ สวัสดียาม เอ่อ จะว่ายามดึกหรือยามค่ำดีค่ะ ก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าตอนนี้ก็ตอนที่แม่กิ่งถ่ายคลิปนี้ก็จะสี่ทุ่มแล้วค่ะ น่าจะเป็นยามดึกเนาะ แต่ถึงแม้จะดึกดื่นแค่ไหนเด็กๆบ้านเราก็ยังสนุกคึกคักกันเหมือนเดิมค่ะ แล้วแถมฝนตกอีกต่างหาก ช่วงนี้บ้านแม่กิ่งก็ฝนตกทุกวันค่ะ ช่วงเย็น ฝนตกทุกวัน เด็กๆของเราก็สนุกกันคึกคักคึกคักเหมือนเดิม ว่าจะเป็นพี่ๆหรือว่า เด็กน้อยของเรา ดูนะคะ ดูเขา ดูเขา เดี๋ยวมันทิ่มตาลูก ไม่เอาไม่เอา คู่หายค่ะ กัดคู่กันหาย โอ้ใครโอ้ยทองพูนค่ะ ทองพูน ทองพูนกระโดดเกาะแม่ กระโดดเกาะแม่ กระโดดเกาะแม่ ส่วนคู่นี้ก็ไม่เลิกลา ปั้มกันได้ตลอดค่ะ เป็นกีฬามวยปั้ม มวย มวยปั้มกับวิ่งแข่งอะลูก <laughs> ส่วน ส่วนทองคูณ มามุดใต้กระโปรงแม่กิ่งค่ะ ดูดูดูมาเกาะขา มาเกาะขาแม่ แล้วก็มุดใต้กระโปรงแม่ โอ้ยเด็กน้อย เนี่ยค่ะ พวกเขาก็จะมีความน่ารักมากมาย อ่า ส่วนคู่นี้คึกคักคึกคัก ดูนะคะ แม่จับภาพแทบไม่ทันวิ่งไล่กัน สนุกสนานเขาล่ะสำหรับสตางค์กับสตูลของเรา แต่วันนี้พี่ๆก็คึกคักเล่นไปด้วยค่ะ ดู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 สตูลน้อย พี่ๆก็คึกคักเล่นด้วยเหมือนกัน ทองอุไรทองไพลิน เอาไงคนสวย วันนี้แม่กิ่งมีได้โทรไปคุยกับคุณตานะคะ มีได้โทรไปคุยกับคุณตา คุณตาก็ บอกว่าวันนี้กินข้าวไม่ค่อยลง กินข้าวไม่ค่อยลง กินข้าวไม่ค่อยอร่อย แม่กิ่งก็เลยถามว่าคุณตาอยากกินอะไร คุณตาก็เลยบอกว่าอยากกินข้าวต้ม แม่กิ่งก็เลยบอกว่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดแม่กิ่งไปหา เดี๋ยวแม่กิ่งจะทำข้าวต้มกุ้งให้กิน คุณตาดีใจใหญ่เลยค่ะ คุณตาจะชอบกินกุ้งมากค่ะ แต่ไหนแต่ไรแล้ว ก็เดี๋ยวแม่กิ่งก็กะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดไปหาคุณตาก็จะทำข้าวต้มกุ้งคุณตากิน ดูนะคะ ดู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  คุณตาก็มีถามแม่กิ่งว่ามาค้างไม่ได้เหรออะไรประมาณนี้ค่ะ แม่กิ่งก็บอกไม่ค้างไม่ได้ก็คือไปเช้าเย็นกลับ เพราะว่าลูกๆทางนี้ก็เป็นห่วงเนาะ เป็นห่วงอีกอย่างแล้วก็จองเครื่องไว้แล้ว แม่กิ่งก็จะอยู่กับคุณตาให้นานที่สุดค่ะ แต่ตอนนี้ศัตรูน้อยของเรา สนุกคึกคักมากดูนะคะ คึกคักคึกคักแข็งแรง วันนี้พวกเขานอนกันเต็มที่แล้วค่ะ วันนี้แม่กิ่งปล่อยให้นอนเยอะเหมือนกัน เพราะว่าพอดีแม่กิ่งก็เร่งงานให้ลูกค้าก็รีบเคลียร์งานให้เขาให้เสร็จ โชคดีว่าเคลียร์งานให้เขาให้เสร็จแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าไม่เสร็จเดี๋ยวติดค้างช่วงแม่กิ่งไม่อยู่เดี๋ยวก็ มันจะช้างานของลูกค้าเขา ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็เลยวันสองวันนี้ เอฟ ซี ก็อาจจะเห็นคลิปของแม่กิ่งน้อยลง อาจจะมีแค่วันละคลิปสองคลิป เพราะว่าพอดีเร่งงานให้ลูกค้าค่ะแต่ตอนนี้เร่งงานให้ลูกค้าเสร็จละ ก็จะได้เดินทางไปขอนแก่นอย่างสบายใจเนาะไม่ต้องพะวงเรื่องงานก็จะมีห่วงก็แต่ลูกๆเนี่ยค่ะ ห่วงก็แต่ลูกๆแต่ไม่เป็นไร เพราะว่าลูกๆก็เดี๋ยวแม่กิ่งก็จัดการเตรียมพร้อมให้พวกเขาไว้ทุกอย่าง ก็เดี๋ยวช่วงกลางวันพวกเขาก็หลับนอนกันก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวช่วงเย็นแม่กิ่งกลับมาก็พอดีแหละ ก็ค่อยมาให้ข้าวให้อาหารกันแต่ช่วงมื้อเช้าก็เดี๋ยวให้แฟนเอาเอาให้พวกเขาค่ะ เอฟ ซี ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ช่วงกลางวันแม่กิ่งก็จะบอกแฟนให้เข้าแวบเข้ามาดูพวกเขาบ้าง ดูนะคะดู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 สนุกมาก สองจี๊ดของเราสองตัวจี๊ดของบ้าน สนุกมากมายเลยใช่ไหมลูกฮะ สนุกมากมายเลยเออเออพี่ๆของเราก็วิ่งปูดวิ่งปาดกันเหมือนกัน วันนี้ฝนตกนานแล้วนะคะที่บ้านแม่กิ่ง ช่วงแรกๆก็ตกแรง แรงเหมือนกัน แต่พอตกแรงไปสักพักหนึ่ง สักชั่วโมงครึ่งชั่วโมงได้ค่ะครึ่งชั่วโมงได้แล้วค่อยมาตกเบาๆแล้วค่ะ ดูท่าทางอากาศวันนี้น่าจะตกอย่างนี้ทั้งคืน ทองอำไพอยากเห็นเด็กน้อยวิ่งอยากมาหาทักทายเด็กน้อยเหรอลูก ฮะ ลงมาข้างล่างค่ะทองอำไพ โอ้ทางนี้ก็กระโดดกันแรงเขาก็ตกใจกันหมดฮะ อยากมาหาสตังค่ะทองอำไพ มาแอบดูเด็กน้อยเล่น มาแอบดูเด็กน้อยเล่นกัน ดูน้องเล่นอยู่ข้างล่างพี่ก็ อยู่ข้างบน มองสวัสดีครับก่อนลูก มองมาสวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับ หลังจากที่เราดูเด็กในบ้านเสร็จแล้วก็แวะมาดูเด็กหลังบ้านต่อค่ะว่าเด็กหลังบ้านอยู่กันยังไง ส่วนมองแม่กิ่งเพิ่งพาไปให้น้ำเกลือเมื่อกี้นี้ค่ะ เพิ่งให้น้ำเกลือเสร็จ ฝนตกเด็กๆก็ไม่ได้ออกสวนหย่อมค่ะ ฝนตกแม่กิ่งก็จะปิดประตูไว้ ปิดประตูกระจกอันนี้ไว้ไม่ให้เด็กๆออกไปข้างนอกเดี๋ยวไม่สบายกันค่ะ นี่ค่ะเด็กหลังบ้านเขาก็จะอยู่เหลืออยู่สองโซน แม่ทองอำไพนอนอยู่บนหลังกรง ส่วนกลุ่มนี้ก็เนี่ยค่ะ แต่ไม่มีใครสบายเกินเคนตะตอนนี้เคนตะสบายที่สุดใช่ไหมลูก โอ้ยนอนเปสบายจังเลยลูกฮะ เคนตะเคนตะน้องชอบนอนเปมากค่ะ ถ้าอยู่ที่สวนหย่อมน้องก็จะชอบนอนเปพออยู่ในกรงน้องก็ชอบนอนเปแบบนี้ค่ะ มองน้อยเราหนีเข้ากรงแล้ว กรงนี้ก็เป็นประโยชน์กับเด็กๆเยอะเหมือนกันค่ะพวกเขาได้อยู่ทั้งหลังกรงกัน นอนเล่นหลังกรงแล้วก็เข้ามานอนนั่งนอนในกรงค่ะ ดูนะคะแต่ละคน เห็นแม่มาก็พากันมาออรอกินข้าว แต่ละคนแต่ละคนเอ๊ะไม่แกล้งน้องอีกต่างหากทองสุข ทองสุขมีเย็บน้องเหรอลูก เนี่ยค่ะ อากาศดีค่ะวันนี้อากาศดี อย่าทะเลาะกันลูก งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้แม่กิ่งให้ดูทั้งเด็กในบ้านเด็กต่างบ้านรวมกันเลยค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ได้รับดูรับชมคลิปของเด็กๆ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ดูมองของเราแต่งตัว ยกแข้งยกขาแต่งตัวอะไรลูกหืม ขอแต่งตัวก่อนครับ เนี่ยค่ะ